โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม อ่า เอ่มอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ ตอนนี้ก็ มินิเกมซ่อนแอบนะฮะ เอิ่มหาที่ที่มีใบไม้ก่อน เพราะตอนนี้ผมเป็นใบไม้ ใบไม้งอ เดี๋ยว ปึ๊บ นี่ อยู่นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องเปลี่ยนมุมมองฮะ อือหือ อ๋อ อ๋อ อันนี้ใช่ใบไม้เดียวกันปะเนี่ย มันไม่ใช่ แต่ต้องไปหา ไปแล้วจ้า เราเลือกมาทำไมวะเนี่ยใบต้นโอ๊ก ยังคนละสีกันเลย ไอ้ห่า เฮ้ย ไม่เห็นกูนะ เอ้ามันนิ่งไปแล้ว โอเค เอ้ามันออก อ๋อมันอยู่นู่นมันหายอยู่ครับมันหา โอเคตอนนี้ผมไม่เห็นชื่อแล้ว โอ้ยตรงนู้นมีชื่อแดง อันนี้รถ เฮ้ย เย็ด ตรงนี้ได้อยู่ ได้อยู่นะ เริ่ม อุ้ยนึกว่ามันจะมา เอิม ผมว่าตรงนี้มัน ไม่ค่อยปลอดภัย นะ นี่ เราต้องไปที่ที่คนเขาไม่คิดกัน นี่เลย เราสามารถมองได้ทั่วๆนะ ตรงนี้ เอ่มมัน เดี๋ยวเอ้านี่สองคนเหรอ เออ ผมห้าวครับผมห้าว ไอ้คนหาสองคนนี้แม่งโคตรกากเลย เอาฟรีแล้ว หลบก่อน เอาเพื่อนเรา ตายห่าไปแล้วครับ ยังวันนี้ เอายังยัง ไปแล้วจ้า เอา มันไม่เห็นเหรอ โคตรเออ อุ้ยคนหาเยอะแล้ว ผมไม่ซ่าดีกว่านะ เดี๋ยวตาย เราต้องซ่อนดาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาวะเนี่ย ไม่มานะ อืม เฮ้ย ตรงนู้นน่าไปว่ะ เฮ้ย แต่ว่ามันอยู่ใกล้อะเด็ ไม่อยากไปเลย เฮ้ย มันไปแล้ว ตอนแรกกะจะตีสักหน่อย แต่ว่าตีไม่ทัน เอาชนะละ easy เกิน โอเค ก็ชนะค่ะ โยโย โอเค ตาต่อไป มาเลย บอกเลยนะ เรื่องการ ตีหรืออะไรพวกเนี้ย โอเค ผมแม่งนูบจริงๆอ่ะ ปวดแมป อะไรวะเนี่ย เอาอันนี้แล้วกันนะ คาราวิล่า โย เอิม แตงโมแล้วกันนะ เออ ผมว่าแตงโมที่ซ่อนน้อยแน่เลย ช่างมัน ผม เทพ อืม ใช่เหรอ อือหือ อ๋อแมปนี้ โอเค แบบนี้เล่นยากอยู่นะ หมายถึงคนหา ยาก นะฮะ ในน้ำมันดีสุดนะฮะ บอกแค่นี้ ในน้ำดีที่สุด ผมว่าเปลี่ยนดีกว่า อุ้ย อุ้ย ปึ๊บ โชคดีเพื่อน เราไปหาที่แอบดีกว่า ตรงนี้มีแตงโม โอเค อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ มัน มันหนีพวกเรา ลุมมันลุมมัน ลุมตบ รับเลย เฮ้ย อ้าว ตายเลย ไม่น่าซ่าเลย อันนี้ ไม่ใช่เหรอ เออ ถอดชุดเกราะได้ไหมคะ ถอดได้ ก็มาดิ ก็มาเดี๋ยววะฮะ บอกเลยผมเป็นคนที่ตีโคตรแม่นอ่ะ ตีแม่นสุดในโลก อ้าวหาย อ้าวมันหายไปแล้ว อีบัมบิ ก็มาดิ ก็มา ตาย <laughs> นี่เลย ตาย อืม มีโน้ตบ็อกสองอันเลย ปึ๊บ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 ไปไอ้เหี้ย ตกใจหมด ลุยลุยพวกเรา ผมว่าพอดีกว่า เหนื่อยละ แห้ง อะไรวะเนี่ย สามพันเลยเลย มันหายไปไหนหมด เออ มันไปไหนหมดวะ สวัสดีจ้า ไล่มัน มันหายไปไหนหมด นี่ อ้าวไม่ใช่เหรอ โอ้แพ้อหย่างวะ เวลาหมดอ่ะ โอเคมาใหม่ เอิม โหวตแมปละกันนะ เอิม Sunset Palace คืออะไรอ่ะ Sunset Palace อืมผมไม่รู้นะ ขึ้นข้างบนดีกว่า มีอะไรบ้างเนี่ย ปึ๊บอ้าวตรงนี้ไปไม่ถึง แล้วก็ค้างไปเป็นที่เรียบร้อย ค้างแล้ว โอ้ อ๋อโอเคหายแล้วหายแล้ว โอ้ เคี้ยวแล้วกัน เฮ้ย เอาใหม่ดีกว่า เอาเป็น เมลอน แตงโม โอเค หาที่ซ่อนก่อน เฮ้ย แม่น้ำ <laughs> เกิดมาคู่กับแม่น้ำ ไปยังไงดีอะ ฮึบ โอ้ ตรงนี้ไปไม่ได้ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน อุ้ย เฮ้ย เพื่อนเราเก่ง อ้าว เฮ้ย เฮ้ย กดกล่อง แล้ว อ้าว มีบาเรียเหรอ โอ้ มันมีบาเรีย คุณผู้ชม กะจะอยู่ในน้ำสักหน่อย สงสัยมันจะโกงเกินไปนะฮะ ก็เลยไม่ให้ เอิม ในนี้ล่ะ ก็เข้าไม่ได้ บาเรีย จะบาเรียอะไรนักหนาวะ แล้วคนหามันอยู่ไหนเนี่ย รอนานแล้วเนี่ย เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ นี่เลย โคตรเนียน อันนี้คืออะไรอ่ะ ทวนเมนู อ๋อ โยโย เอิมผมว่า ปรับแบบนี้ดีกว่า ผมชอบแบบนี้นะ นู่นไง ลุมตบ ลุมตบ เฮ้ยเฮ้ย ตาย อะไรวะ ทำไมมันตีเนี่ยผม อะไรครับเนี่ย เย้ เรามา ตรงนี้ ทำไมทางมันคล้ายๆกันหมดเลยอะ คล้ายกันแบบนี้ เอ๊ะหาต่อ ทำไมมันตีรัวจังอ่ะ มันตีรัวมากเลย เฮ้ยมันล้มต่อผมมองไม่เห็นน่ะ มันเล่นในคอมแน่เลย มันหันหน้าจอโคตรไว นี่หรือเปล่า เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย โอ้ ตรงนี้น่าแอบเว้ย สักมัดสมัง เฮ้ยเฮ้ย ผมแกล้งงี้ดีกว่า นี่ แกล้งยืนนิ่งๆ ผมว่ามันต้องมีพวกเกรียนมาตี เชื่อผมดิ มันต้องมีพวกเกรียน เฮ้ย เวลาจะหมดแล้ว เฮ้ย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  มึงตาย เยอะนี่ พ่อ พ่อ ตาย เวลาหมด ยี่สิบวิ โอ้แพ้ อะไรครับเนี่ย เล่นอะไรก็แพ้ โอเคอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะ อีกตาหนึ่ง เอิม ไชน่าทาวน์ นี่แมปประเทศจีนนะ มั้งนะครับน่าจะประเทศจีน อะไรวะเนี่ย โคลิเคตแกนิต คืออะไรอ่ะ เอ้า โอ้โห เป็นคนหาอีก แม่งเอ้ย มองจากตรงนี้ได้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย ฮิ มาแล้ว ไม่เอาดีกว่า แตกหนึ่ง อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แตก เออ ไม่น่าใช่ เอ๊ะ มันใบไม้คนละอย่าง เอิม หาต่อก่อนนะ มันไปไหนหมดเนี่ย แมปก็รกซะเหลือเกิน เฮ้ย บักโต๊ะครับ อ้าว ไม่ใช่เหรอ อันนี้ อันนี้ เอ้า อะไรวะเนี่ย ผมว่าบนนี้น่าจะมีนะ มันน่าจะมีนะ อุ้ยอุ้ย ไม่ใช่ แล้วมันไปไหนกันหมดวะเนี่ย เอิม มันอยู่ไหนหมดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มีทางนู้นด้วยเหรอ ผมไม่รู้ เพื่อนช่วยกูไล่หน่อย ฮันแน่ มีหันมามองด้วย แตก เอ้ย ทำไมไม่โดนมันอ่ะ มันโป มันโป ทำไมกดตีมันไม่โดนเลยอ่ะ ผมกดตีมันแล้วมันไม่ยอมโดนให้อะ ตาย โอ้โห กว่าจะตาย แม่ง เหลืออีกสาม ไปไหนหมดวะ ใบไม้เหรอ เอิม ต้องหาอันแปลกๆ โอ้ย สามวิสอง หนึ่ง หมดแล้ว อะไรครับเนี่ย โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ